วันนี้ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่สถาบันวิจัยได้จัดโครงการการพัฒนาศักยภาพนักวิจัยเชิงพื้นที่นะของอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมในเรื่องของการออกแบบงานวิจัยเชิงพื้นที่เพื่อเสริมสร้างพลังชุมชนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษมจึงให้ความสำคัญกับการการทำงานวิจัยโดยการส่งเสริมและก็สนับสนุนทุนวิจัยแก่อาจารย์ให้ผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพทั้งที่เป็นการทำวิจัยเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่การทำวิจัยเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการวิจัยเพื่อการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น
คำถามเหล่านี้มันเป็นคำถามที่เสียดแทงใจเราเหมือนกัน เมื่อถามแล้วเราให้คำตอบไปเหมือนกับ ไม่ไม่อินไปกับเรา แล้วก็ไม่ได้ไม่เชื่อด้วยซ้ำไปว่าเรารู้จักท้องถิ่นจริงไหม ท่านก็จะบอกว่าไปบริการวิชาการแล้วไงต่อล่ะนะคะไอ้คำว่าแล้วไงต่อล่ะนี่แหละ มันเป็นตัวที่ท้าทายที่ทำให้ตัวดิฉันเองนั้นเนี่ยตัดสินใจเข้ามาร่วมทำงานเมื่อสักประมาณเกือบที่สิบปีที่แล้ว
เอ่อ ตอนที่เราเข้าไปทำงานชาวบ้านเขาก็บอกว่ามาจุแล้วก็ลา มันสะท้อนว่าเขาไม่เชื่อใจ เรา เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปทำงานตรงนี้เราเลยปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำงาน เราต้องไปเก็บข้อมูลก่อน เราก็ไปออกแบบสอบถาม เราจะมองเรียกว่ามองทะลุเลยแหละอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปัญหาของเราในฐานะที่เราเป็นทำงานชุมชนท้องถิ่นโรงเรียนไม่มีอุปกรณ์เด็กเล่นแต่พอไปพูดคุยกระบวนการศึกษาสภาพปัญหาก็สรุปจากปัญหาการขาดอุปกรณ์กีฬาในหมู่บ้านกลายมาเป็นปัญหาจัดการน้ำของของชุมชน
เปิดหน้าให้ให้ท่านอาจารย์ได้รู้จักก่อนนะครับนี่นะครับ คนที่นั่งข้างผมนะครับ ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะครับ ก็เป็นป้าทองคำเจือไทยนะครับ เป็นชาวบ้านนะก็ทำวิจัยเรื่องปูสะแหมนะครับ ท่านที่สองนะครับที่ปัญญาตกทองนะครับทำงานวิจัยเรื่องการจัดการน้ำนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านสุดท้ายพี่วรเดชเขียวเจริญนะครับ พี่วรเดชนี่เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงหอย
ขอชื่นชมรูปแบบอะค่ะการจัดรูปแบบการอบรมนะคะ ที่ทำให้สะดุ้งได้ตลอดเวลาต้องโฟกัสตลอดนะคะ แล้วก็ได้ย้อนกลับไปว่าตัวเองได้เรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีใช่ไหมเนี่ยได้อารมณ์ feel แบบนั้นเลยเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือมันเป็นสามวันที่ยาวนานนะคะ เป็นการอบรมที่ยาวนาน แต่พอพอได้มาจริงๆแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันสนุกค่ะ ขอขอลบคำพูดเดิมเลยว่าเตรียมตัวจะน่าเบื่อนะคะ ขอขอ ขอถอนคำพูดเลย แล้วว่ามันสนุกแล้วก็ได้ได้รับความรู้ได้เอ่อเทคนิคต่างๆ ในเรื่องของของการให้ให้คนเข้าอบรมมีส่วนร่วมยังไง ซึ่งเป็นประโยชน์มากสำหรับตัวเอง
ก่อนที่จะมาเข้าอบรมในครั้งนี้ไม่ได้มีความรู้สำหรับการทำวิจัยที่ลงพื้นที่เลย ซึ่งก็มองไม่ออกว่าคำว่าวิจัยลงพื้นที่แล้วเราจะเอาไปเชื่อมโยงยังไงกับวิจัย ซึ่งก็อยู่ในศาสตร์ของวิทยาศาสตร์ มันมันเหมือนมันทำแล้วทิ้งไปเลย เราไม่ได้อะไร พอได้มาฟังปุ๊บเราก็รู้ว่าอ๋อในจุดนี้เราเป็น research จริงๆ มันคือมีกระบวนการ research อยู่ในโครงการนั้น
เราจะพยายามข้ามกำแพงของของศาสตร์ตัวเรานะครับก็อยากให้ให้อาจารย์ทุกท่านนะครับจำจำ keyword วันนี้นะครับว่าเรามีเพื่อนใหม่และเราจะไปร่วมทีมกันนะครับวันนี้เรารู้จักกันมากขึ้นนะครับแล้วเรามีการแลกเปลี่ยนพูดคุยกัน ก็ให้ทำใจยอมรับกัน แล้วก็ชาวบ้านต่างๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากให้อาจารย์ทุกท่านนะครับข้ามศาสตร์กำแพงตัวเองให้ได้
เกินร้อยนะคะเปียพรมองว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องของ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันน่าจะเป็น สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ทุ่มพลังทั้งพลัง แรงงานคนพลังความคิดพลังทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้การการสัมมนาครั้งนี้การวิจัยเชิงปฏิบัติการครั้งนี้หรือว่าการจัดอบรมครั้งนี้เนี่ยมันบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่เราได้ไป พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงมานะคะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ